เรื่องน่ารู้ก่อนจัดฟัน ตอนที่ 2 จัดฟันทำไมถึงเจ็บ ในการจัดฟัน แรงจากเครื่องมือจัดฟันทำให้ฟันเคลื่อนที่ไปกดทับหลอดเลือดรอบๆรากฟันจนเกิดการอักเสบ เซลล์ที่อักเสบจะปล่อยสารชนิดหนึ่งออกมาทำให้กระดูกรอบๆบริเวณฟันเปลี่ยนโครงสร้าง และช่วยให้ฟันเคลื่อนที่ไปในที่ที่ต้องการได้ และก็เป็นสารชนิดเดียวกันนี้ที่ทำให้ร่างกายตอบสนองในรูปแบบของอาการเจ็บปวด ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับทุกคน แต่แม้ว่าจะได้รับแรงกระตุ้นในขนาดที่เท่ากัน คนเรานั้นมีความสามารถในการรับรู้ความเจ็บปวดได้แตกต่างกัน และยังมีปัจจัยอื่นๆร่วมด้วย เช่น คนที่อายุมาก คนที่นอนกัดฟัน หรือคนที่ฟันเกมากๆ มักจะปวดมากกว่าคนอื่น ทั่วไปแล้วเราจะรู้สึกปวดในเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่พบทันตแพทย์ เพราะจะมีการสะสมของแรงจากอุปกรณ์จัดฟันอย่างต่อเนื่อง จนทำให้เราเกิดความรู้สึกเจ็บขึ้น แต่อย่างไรก็ตามความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากการจัดฟันสามารถบรรเทาได้โดยการกินยาแก้ปวด เช่น พาราเซตามอล ความเจ็บปวดนั้นจะอยู่ไม่นาน เพราะเมื่อเวลาผ่านไปแรงของอุปกรณ์ก็จะลดลง และฟันของเราก็จะเข้าที่ขึ้น ทำให้ไม่รู้สึกปวดเท่ากับช่วงที่เพิ่งใส่อุปกรณ์ใหม่ๆแล้ว จะเห็นได้ว่าอาการเจ็บปวดนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดกับทุกคนที่จัดฟัน ถ้าใครมาอ้างถึงเครื่องมือจัดฟันที่ไม่เจ็บแล้วก็จงแน่ใจได้เลยว่าไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอน